สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบูมเมอแรงจันทบุรีนะครับ เป็นของพี่ยุทธนานะครับ อันนี้เป็นงานไม้ทรงเลข7นะครับ หลังจากที่ฝึกมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้ปรับองศา แล้วก็ปรับแรงในการปานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลจะเป็นยังไงครับ มาแล้ว เกือบโดนกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบใหม่ครับ ปาต่ำไป ทดสอบอีกรอบนึงนะครับ ขอปาสูงกว่าเดิมนิดนึง ปาสูง โอเคครับบูมเมอแรงจันทบุรีครับ สวัสดีครับ จะมารีวิวบูมเมอแรงจันทบุรีนะครับบูมเมอแรงของพี่ยุทธนา อันนี้งานไม้เลข7นะครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ทดสอบใหม่ครับ ขออีกรอบนะครับ โอเคนะครับบินกลับมาแล้วก็รับได้นะครับ